สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru JoJo Talk Channel นะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับเกิดการแพร่ระบาดของโควิดอีกแล้วนะครับ แล้วก็ มีผู้เข้าชม คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ครูโจโจ้ได้นำเสนอไปในเรื่องของ Google Meet นะครับในภาพรวมมาใช้อย่างไรนะครับ แต่ปรากฏว่าช่วงเวลาที่ผ่านไปนะครับ Google Meet เนี่ยก็มีการ ปรับเปลี่ยนนะครับ มีการเพิ่มเติมเสริมเข้ามาและบางอย่างที่หายไปนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะมา Update ครับว่าลูกเล่นอะไรบางอย่างที่เพิ่มเข้ามา และลูกเล่นอะไรบางอย่างที่หายไป นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอของ Google Meet แล้วนะครับ เอาละฮะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะ เข้าไปสู่ Google Meet นะครับ ก็คือตัวนี้ฮะ Change background นะครับ เดี๋ยวนี้มี background ก็จะเห็นว่าก่อนที่เราจะเข้าห้องประชุมเราสามารถตั้งค่าพื้นหลังนะครับ ตอนนี้ของ Google Meet มีลูกเล่นนี้แล้วนะครับ ซึ่งในของ Zoom เนี่ยมีมาก่อนนานๆละนะครับ ซึ่ง Google Meet ค่อยทำทีหลัง ซึ่งมาทำทีหลังนะครับเราลองดูครับ มีอะไรบ้าง อันนี้คือ background ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ตัวแรกครับ slightly blur นะ your background คือ blur on นะสังเกตนะครับครูโจเอาหนังสือมาไว้ วางไว้ให้เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรพอดี background มันขาวมันเป็นสีมันเป็นขาวธรรมดานั้นอาจจะดูไม่ออกนะครับ ก็เอาหนังสือมาวางไว้จะเห็นว่านะฮะตอนนี้ หนังสือเบลอแล้วนะครับ ถ้าอีกอันหนึ่งครับเบลอเลยเบลอมากกว่าเดิมนะโหไม่เห็นเลยนะฮะ เบลอหนักกว่าเดิมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าพื้นหลังเราเนี่ยมีข้อจำกัดอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่า อุ้ยรกไปหมดเลยนะใช้อันนี้ดีกว่านะหรือ อีกอันหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นภาพสีเลยนะฮะภาพสวยๆไปเลยนะฮะลองดูฮะ นะก็มีให้เลือกมากมาย นะครับ นะฮะ มีให้เราเลือกนะครับ หรือจะเป็น feeling เหมือนเอาอยู่บ้านนะบ้านเราสวยจังนะครับ นะฮะก็ได้นะครับก็มีให้เลือกนะฮะยังไงก็ดูไม่เนียนหรอกครับ <laughs> นะฮะแต่ว่ามันก็ ปกปิดความเป็นส่วนตัวในกรณีที่เราอยู่ที่บ้านแล้วเราไม่อยากให้ ใครเห็นว่า ข้างหลังมันรกหรือว่ามันไม่ถ้ามันไม่พร้อมเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ก็ แนะนำพอเราได้แล้วเราก็จอยนะครับ โอเคเราก็จอยเข้ามาทุกอย่างเนี่ยนะครับยังคงเดิมยังคล้ายเหมือนเดิมอยู่แต่มีบางอย่าง ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้ครับมุมขวาล่าง raise hand raise hand ก็คือยกมือนะครับ ในกรณีนี้ก็คือว่าสมมุติว่าเราสอนอยู่นะครับ นักเรียนก็จะมีเหมือนกันปุ่มนี้นะฮะนักเรียนก็แค่กดปุ่มนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาว่ามีนักเรียนคนนี้ยกมือถามหรือยกมือคั่นของเรา นะมันก็เหมือนในห้องเรียนที่เวลาเราสอนอยู่แล้วเด็กมีคำถามก็ยกมือขึ้นมานะเขาก็ใช้ tools ตัวนี้เครื่องมือตัวนี้แทนที่ ให้เด็กได้ยกมือ บางทีเราอาจจะไม่เห็นหน้าจอเด็กคนอื่นนะฮะเพราะเด็กเราเยอะมากเงี้ยอาจจะไม่สามารถมองเห็นได้เนี่ย raise hand ก็จะเป็นตัวช่วยให้นักเรียนได้ซักถามนะในกรณีที่เกิดคำถามระหว่างที่ กำลังเรียนอยู่นะครับ เรามาดูสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ เลือกที่จุด 3 จุดขวามือ more options ตรงนี้นะฮะ อันแรกเลยนะครับคือ cast this meeting นะครับ ก็คือการ cast นะส่งหน้าจอที่เราใช้อยู่ตอนนี้ไปขึ้นทีวีหรือขึ้นโปรเจคเตอร์ที่มีระบบรองรับนะฮะ Wi-Fi ที่เราจะ cast เข้าไปได้นะฮะอย่างทีวีบางยี่ห้อเนี่ยที่สามารถรองรับการ cast ได้เนี่ยแล้วอินเทอร์เน็ตอยู่ที่เดียวกันเนี่ยนะครับ เราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะ ขึ้นหน้าจอใหญ่ ๆ ในกรณีที่เราใช้ในห้อง นะครับ อาจจะในห้องเรียนอาจจะมีเด็กสัก 3-4 คนเรียนและที่เหลือก็ study from home นะฮะ อาจจะเห็นจอใหญ่ๆอะไรกันอันนี้ก็แล้วแต่ความจำเป็นนะครับ ก็พูดให้ฟังเฉยๆว่ามันมีoption นี้ขึ้นมานะอันที่ 2 คือ Whiteboard นะครับ โดยใช้ Jamboard นะพูดถึง Jamboard เนี่ยคงจะไว้โอกาสหน้าว่า Jamboard คืออะไร Jamboard นี่ก็คือเป็น คล้ายๆกับกระดานนะฮะกระดานแบบออนไลน์นะครับ จริงๆก็คือว่า มันเป็นแอปพลิเคชันของ Google นะครับที่เป็นกระดาน ที่สร้างขึ้นมาเป็นกระดานก็จะเป็นกระดานเหมือนกระดานเขียนทั่วไปแล้วเราสามารถแชร์ได้ คือในกรณีที่เรามี iPad หรือว่ามีแท็บเล็ตที่เขียนได้อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นนะฮะเราสามารถเขียนหน้าจอของเราโดยใช้แอปทั่วไปก็ได้share screen แล้วก็ขึ้นไปก็ได้นะครับ ก็ใครว่างๆก็ลองเล่นดูเคยเล่นแล้วครับ แล้วก็ ผมเคยเอาใช้สอนแบบ ตัวต่อตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปกระดานที่ใช้ได้ คือมันใช้ง่าย เปลี่ยนสีเปลี่ยนลายลบอ่ะจะง่ายหน่อย นะครับ ลูกเล่นจะไม่ได้เยอะมากนะใช้เหมาะแทนกระดาน แต่ว่าในกรณีที่ครูอาจจะไม่มีแท็บเล็ตหรือไม่มี iPad เนี่ย เราซื้อปากกาถูกๆมาเนี่ยใช้กับ สมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถใช้ตัว Jamboard ตัวนี้แทนได้นะฮะในกรณีที่มันก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ต้องลองเล่นดูก่อนนะครับ ต่อไป change layout เนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ามีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเราสามารถ ปรับขยายตอนนี้พอดีมีคนเดียวนะครับ ถ้ามีหลายคนเนี่ยเราจะปรับให้เห็น นักเรียนไม่กี่คนหรือว่าจะเห็นเยอะขึ้นนะครับ ก็สามารถขยายให้หน้าเด็กเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นก็คือให้หน้าจอเนี่ยมันโชว์ว่ามีเด็ก คือจะให้เห็นเด็กน้อยๆ นะครับ หรือว่าจะให้เห็นเด็กเยอะๆนะครับก็อยู่ที่ตรงนี้ปรับได้นะครับ อันนี้ background เราพูดไปแล้ว เราเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะ ลองดู เป็น นะฮะ เอาอย่างนี้เอ้ยนะครับ ดูสวยดี นี่เดี๋ยวดูสินี่ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ถามว่าเรายังไม่สามารถอัพรูปนะครับ ยังไม่สามารถอัพรูปของเราได้ เราใช้เฉพาะที่ Google กำหนดเท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถอัพรูปได้นะครับ ถ้าจะปิดก็ต้องมาที่ตัว turn off ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปกติ นะฮะ เป็นปกติ นะครับ ก็ ชอบอันไหนก็เลือกได้นะครับ แต่ครูโจโจ้ชอบอันนี้จังเลย นะครับนะฮะ ต่อมานะที่เหลือส่วน Use a phone for audio เนี่ยจะยังไม่ support ในประเทศไทยนะครับ ยังเป็นของ US อยู่นะครับ นะฮะไม่มีให้เลือกนะครับ ต่อไปนะลูกเล่นที่เพิ่มมาอีกอันนะครับ อยู่ที่ settings นะครับ เมื่อเข้าไปที่ตรงนี้แล้วเนี่ย audio video เนี่ยเหมือนเดิมนะครับที่เคยพูดไปแล้วนะครับ แต่มันจะอยู่ที่ Host control ตรงนี้นะฮะ Host control ตรงนี้ก็คือว่าเราจะควบคุมอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือว่า ไอ้ Quick access นะครับ ถ้าเราปิดนะครับ เมื่อเราปิดเนี่ยการเข้าถึงของคนนอกหรือคนอื่นเนี่ยมันก็จะยากขึ้น หมายความว่ามันจะทำให้การเข้าห้องเนี่ยยากขึ้นนะครับ คือเด็กที่มาสายต้องขอร้องก่อนที่จะเข้าห้องนะครับ ป้องกันคนนอกที่เราไม่รู้จักเข้าห้องนะครับ แต่เปิดไว้ก็จะง่ายนะครับ คนแค่คลิกเข้ามาแล้วก็เพิ่มเข้ามาตึ้งตึ้งตึ้งเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ก็จะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้ากรณีต้องการความเป็น ส่วนตัวมากขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็ปิด นะครับ ต้องการควบคุมนะครับ ให้มากขึ้นกว่าเดิมก็ปิดนะครับ ต่อมานะครับ Share their screen ก็คือว่าถ้าเราเปิดเนี่ย นักเรียนสามารถ share screen ของเขาได้ แต่ถ้าเราปิดเนี่ยเด็กไม่สามารถทำได้และไม่สามารถและจะไม่รบกวนการเรียนการสอนของเราบางทีเนี่ยถ้า คุณครูเนี่ยสอนเด็กเล็กเนี่ยอาจจะเล่นกดเรื่อยเปื่อยนะฮะอยู่ๆก็ share screen ขึ้นมาบังหน้าของเราปุ๊บเนี่ยฮะการปิดตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เด็กไม่สามารถจะโชว์ได้ แต่ในกรณีที่ครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ย นำเสนอและนำเสนอหน้าจอของตัวเองเนี่ยเราควรเปิดไว้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การตั้งค่านะครับ ต่อไป send chat message นะครับ ก็คือว่าถ้าเรา ปิดนะครับ ก็มีแต่ครูเท่านั้นครับที่สามารถส่งข้อความได้ ส่วนนักเรียนเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้ได้แต่อ่านอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเราเปิดนะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะถามตอบกลับถามกลับได้ คือมันมีปัญหาแหละนะครับ เพราะว่า บางทีเราสอนอยู่เนี่ย เด็กก็ ไม่ได้ฟังเรานะครับ เด็กเอาแชทกันนะฮะมีนะครับ เด็กเอาแต่แชทกัน ดังนั้นเขาก็เลยมี ตรงนี้เพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะป้องกัน แล้วถ้าเด็กอยากจะถามก็ต้อง raise hands ตรงนี้ยกมือเอานะฮะยกมือเอา นะครับ นี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มเข้ามาจาก Google Meet แบบเดิม แต่สิ่งที่หายไปน่าเสียดายใช่ครับ น่าเสียดาย เห็นชัดเจนครับว่า สิ่งที่หายไปเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยก็คือตัวจุดเด่นของ Google Meet เลยก็คือการอัดวิดีโอ นะครับ การอัดวิดีโอในการประชุมในการสอน นะครับ ตอนนี้หายไปแล้วเราจะไม่เห็นแล้วนะฮะดูจากช่องนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ หายไปแล้ว นะครับ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะอัดวิดีโอได้แล้วนะครับ สอนสดอย่างเดียวครับนะฮะ อันที่ 2 ที่หายไปก็คือว่า กำลังจะหายนะครับ ก็คือว่า Google Meet เนี่ย เราสามารถมันไม่มี limit time ในการที่เราจะใช้ นะครับ แต่เมื่อสิ้นสุดเดือนมีนาคมนี้เนี่ย Google เนี่ยก็จะปรับนะครับ โดย ให้จำกัดเวลาเหลือแค่ 60 นาที นะครับ ใช้เพียง 60 นาที นะครับ ส่วนฟีเจอร์ที่มันเคยมีอยู่แล้วมันดีอยู่เนี่ย มันไปไหน มีครับ แต่ต้องเสียเงิน <laughs> Google เขาจับมัดมือชกเราแล้วนะครับ คือตอนนี้ทุกท่านที่ใช้อยู่ตอนนี้เราเรียกว่า G Suite for Education แต่ถ้าเสียเงิน นะครับ up level ไปอีกจะเป็น G Suite Enterprise for Education ซึ่งในค่าใช้จ่ายเท่าที่เช็คดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็ 4 ดอลลาร์ต่อหัวก็ตก เดือนละ 140 บาทต่อหัวนะครับ หมายถึงว่าครูกี่คนคูณ 140 บาท นักเรียนกี่คนคูณ 140 บาทต่อเดือนนะครับ ก็คงต้องเก็บค่าเทอมเพิ่มนะฮะถ้าใครจะใช้เป็น Google G Suite Enterprise for Education นะครับ ก็ เป็นเรื่องของธุรกิจก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็คือว่า มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตให้กับคุณครูทุกท่านนะครับที่ ติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ฉะนั้นก็ครูโจก็เลยถือโอกาสนี้ว่า อัดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ด้วยสถานที่ที่อาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่ว่าต้องการจะ นำเสนอว่าตอนนี้ Google Meet มีการอัปเดตอย่างไร สิ่งที่เคยพูดไปตอนนี้บางอย่างมันหายไปแล้วนะครับ แล้วมันมีสิ่งใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ถ้าถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจกับครูโจโจ้ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นการช่วยอธิบายให้กับคุณครูหลาย ๆ คนนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้หรือว่าความเข้าใจตรงนี้นะครับ ให้ไปในวงกว้างมากขึ้นนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ นะครับ ปี 2021 นี้นะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่า แม้ว่าครั้งนี้มันจะเป็นระลอกใหม่นะครับ การแพร่ระบาดระลอกใหม่เนี่ย แต่เราเชื่อว่าด้วยความที่เรามีประสบการณ์มาแล้วบ้างนะฮะ เรามีประสบการณ์มาแล้วเนี่ย เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้เหมือนครั้งก่อนนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจกับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ รวมถึงผู้ปกครองนักเรียนด้วยนะครับ ที่ถ้าใครได้แวะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ